ฟักทองครับพี่น้องเกษตรกรนะครับนะหลาย ๆ ท่านนะครับนะก็จะมาเอ๊ะทำยังไงดีนะนะช่วงนี้ฟักทองครับระวังอยู่แค่เรื่องเดียวนะก่อน ฟังเรื่องระวังเรื่องอะไรครับไรกับเพี้ย แค่นั้นแหละไม่มีอะไรพี่น้องเกษตรกร ระวังแค่นี้ครับส่วนที่เหลือครับนะฮะจัดการด้วยระบบนะครับนะที่เราทำกันมาคือนาราพิดินบิ๊กแจ๊สช่วยได้บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังฉีดทางดินฉีดคุมฉีดไปเหอะพี่น้องเกษตรกร นะส่วนทางใบก็หนึ่ง สองนะครับนะพอติดดอกก็สอง สามเพราะเราเอารุ่นเดียว นะครับแต่ถ้าท่านขายยอดด้วยก็หนึ่ง สอง สาม นะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับฟักทองเนี่ยนะครับเราแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดแบบนี้ เริ่มแรกเลยครับเราจะขายยอด นะครับกับสองครับนะฮะเราจะเหลือลูกไว้เหลือลูกไว้ขายตอนโต เพราะฉะนั้นครับในช่วงของการจัดเถาเนี่ยพี่น้องเกษตรกร นะฮะในช่วงการจัดเถาเนี่ยนะฮะเราก็จะแบ่งละ นะครับเพราะเราเก็บไว้อยู่แล้วครับเถาละหนึ่งลูกถึงสองลูกเราไม่ได้ไว้เยอะนะครับส่วนลูกเล็กเราก็เก็บขาย ใช่ไหมฮะเราเก็บขายเป็นอ่าเอาไปขายเป็นอันนี้นะครับไอ้ ฟักต้มน้ำพริกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเกษตรกรครับนะฮะในส่วนของฟักทองเนี่ยเหมือนกันครับ นะใช้เหมือนกับแตงโมเลยนะครับแต่ฟักทองเนี่ยสูตรสี่ไม่ต้องใช้ นะฮะไม่ต้องใช้นะครับนะใช้แค่นี้พอ สองพันยี่สิบ บาทนะครับใช้สูตรหนึ่งสูตรสองนะครับพอติดดอกใช้สองกับสามนะครับแต่ถ้าขายยอดด้วยก็หนึ่ง สอง สามนะครับเนาะแต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราปลูกฟักทองเนี่ยพี่น้องเกษตรกร แล้วเราไอ้เถาไหนที่เราเก็บไว้เอาลูกเนี่ยเราจะไม่ค่อยยุ่งกับยอดเขา ถูกต้องไหมครับ เราจะไม่ค่อยยุ่งนะครับแต่มีบางคนเขาก็ ไม่เป็นไรไม่สนนะครับได้หมดนะครับมันที่จริงอ่ะถามว่ามันมีปัญหาไหมไม่ได้มีปัญหาครับพี่น้องเกษตรกรท่านจะเก็บยอดขายก็ได้ นะฮะไอ้เถานั่นน่ะท่านจะเก็บยอดขายก็ได้ท่านจะทิ้งให้เป็นลูกก็ได้มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรพี่น้องเกษตรกรแต่ที่ส่วนใหญ่ที่ลูกมันไม่ขยายไม่โตนะเพราะอะไรครับอาหารมันไม่เพียงพอ มันเลยไม่โต ไม่เพียงพอไงบีลูกผมใส่ปุ๋ยกระสอบ <laughs> ใช่ไหม นั่นแหละพี่น้องเกษตรกรนะครับนะปุ๋ยนะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับเราก็จะให้เป็นอาหารแทนพี่น้องเกษตรกรนะให้ตัวนี้แทนนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามไปนะครับเนาะ คือเราเข้าใจอยู่เสมอว่าการที่มันไม่โตมันไม่ขยายลูกเนี่ยเนื่องจากอาหารมันไม่พอถูกต้องไหมครับถูกครับ แต่พี่น้องเกษตรกร แต่อะไรครับ แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรครับในส่วนที่นะครับนะแตงฟักทองเนี่ย ในส่วนที่เขาขยายลูกเนี่ยพี่น้องเกษตรกร นะครับ ถ้าเราเติมอาหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเกษตรกรยังไงยังไงซะ นะฮะเขาก็นะครับพี่น้องพี่น้องเกษตรกรถ้าเราเติมอาหารไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเขาก็จะโต เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับเราก็จะใช้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเด็ดยอดขาย ลูกก็เก็บไว้นะลูกไหนพอดีเอาไปขายตลาดได้ก็เก็บไปขายไอ้ลูกไหนจะขายลูกใหญ่ก็เอาไว้ นะครับ